โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยความซวยมาเยือนนะฮะติดเหยื่อมาน้อยมากแล้วก็ตัวเบ็ดตั้งใจมาตีปลาช่อนนะครับขาดเพราะชะโดไปก็หลายตัวแล้ว ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอาจารย์ B Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ อำเภอเสนานะครับจังหวัดอยุธยาเนื่องด้วยจากช่วง สงกรานต์นะครับผมได้มาเยี่ยมแม่แฟนผมที่อำเภอเสนานะครับแต่ไม่ได้ติดเบ็ดมาด้วยพอดีวันนั้นนะครับขับรถหลงไปเจอหมายสวยๆที่อยู่ข้างทางครับเป็นหมายแบบข้างนาอะไรแบบนี้ก็กลับมา ตะลุยดูนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับวันนี้ผมก็เบ็ดมาสองชุดนะครับชุดหนึ่งก็เป็น ชุด finesse นะครับ คันปลามอลล่า weight สี่แปดนะครับ ประกบกับรอกอัลฟาแอร์นะครับ เป็น finesse นะครับ finesse game ก็จะใช้กับ เหยื่อ Texas rig นะครับเอาไว้แบบตีเจอหมายโล่งๆก็จะตีชุดนี้ดูนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ เป็น ชุด weight แปดขีดสิบหกนะครับ คันแกนครับ ชุดนี้ก็ จะเน้น ใช้ เหยื่อฟ้าลั่น jerkbait เป็นหลักนะครับ ไว้ตีหมายรกๆแล้วก็ เป็น power game นะครับ งัดอย่างเดียว ก็ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับลุย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อยู่ครับโอ้ย โอ้โหคายก่อน ฮึม ฟองฟอดเลยครับตัวแรกก็พลาดแล้วครับ อะไร ติดจัง ติดดีทุกอย่างยกเว้นปลา นะครับหมายนี้ก็น่าสนใจ โหทางเดินเตียนอย่างนี้ไม่ได้สวยแค่เราคนเดียวแล้วแน่นอนครับ ว้าว กัดไม่โดนนะครับ กัดไม่โดนนะครับ ยังมีลุ้นต่อครับยังมีลุ้น กัดไม่โดนนะครับ โห วัดเวิร์ดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหหมายนี้มีตัวนะครับ กัดแต่ผมวัดอูดไปอีกแล้วนะครับ ใส่เหยื่อใหม่ก่อน แต่ถ้าทางดูมันยังไม่ระแวงนะ มันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบที่ ต้องชิงไหวชิงพริบมันหน่อย ไป นั่นแหละครับ กัดไม่โดนเบ็ด จะเอาต่อไหม โอ้โห อยู่ครับอยู่แล้วครับอยู่มุดดิน โอ้โห โอ้โหมุด เช็ดแค่ โอ้โหตัวใหญ่ ใหญ่เลยครับ นี่นะครับเข้าไปพันหญ้า กัดแล้วเข้าไปหมกหญ้านะครับ เสียดายครับเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง โอ้โดนนะครับกัดแล้วครับ อะไรวะ วันนี้วัดพืชตลอดเมื่อกี้นะครับเล่น แอคแบบ jerkbait นะครับใต้น้ำนะครับ โดนกัดไปแล้ว วัดไม่ได้วัดไม่อยู่เป็นไรไม่รู้ คายก่อนตลอดเลย ลองไม่รู้ครับอันนี้ ลองดู มีอาการ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ พุ่งเข้ามากัด ไอโด โอ้โห ไอโดครับ ไอโดครับ กัดอย่างโหดเป็นไอโดนะครับ ใช้นี่ ดุดัน นี่ครับ เป็นไอโดนะครับ ชะโด ไซส์กำลังห้าวเลยครับ พุ่งเข้ามากัดแบบจากพงหญ้าโหดๆโอ้โหแต้มแรกเป็นชะโดนะครับ สำหรับทริปเสนาทริปนี้นะครับเป็นชะโดครับผมคิดว่ายังมีอีกนะครับ มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวเด็ดขาด นะครับ มีอาการนะครับน้ำนูนน้ำนูน โอ้โห กระชากไปเลย กระชากไปเลยนะครับ โอ้โห สงสัยไม่ทัน รอสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ว่าน่าจะเป็นชะโดนะครับที่กระชากไปเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยครับ ชนเสื้อตัวเอง ไอช่อนนะครับไม่ใช่ชะโดนะครับ เป็นไอช่อนนะครับ โอเค สวยงาม ต่อเนื่องด้วยช่อนกันทีเดียวนะครับ เมื่อกี้นะครับที่มันกัดผมก็ คิดว่าเป็นชะโดนะครับที่ไหนได้เป็นไอช่อนนะครับ วิ่งเข้ามากัดอย่างโหดเลยครับ ก็เป็น แต้มที่สวยงามอีกแต้มหนึ่งที่ประทับใจนะครับวิ่งเข้ามาชาร์จแต่เมื่อกี้แบบชาร์จแล้วก็ พุ่งออกไปเลยนะครับแล้วผมไม่ทัน ได้ free spool นะครับส่งสายไม่ทันกระชากไปแล้วมันยังไม่เข้าเบ็ดนะครับผมก็ รอสักพักหนึ่งแล้วก็ตีเข้าไปใหม่ตีออกแบบเนียนๆอดใจไม่ไหวซัดเต็มที่ แดดเริ่มร้อนครับผมก็ ขึ้นมาแต่งตัวกินน้ำกินท่าหน่อยหนึ่ง ไปครับตอนนี้ก็เจออีกหมายหนึ่งครับ ทางลงก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ปึงหรือเปล่านะครับแต่ก็ลองลงมาก่อน เนี่ยเราเหลี่ยมนี้ลกๆน่าจะน่าสนใจครับเหลี่ยมนี้ ไป ปลามีไหมไม่รู้ครับแต่ที่รู้ผมว่ามีปิงแน่นอน ที่เหมือนมีอาการนะครับ โอ้โอ้กัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดไม่โดนนะครับ ได้ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยหลุด ชาร์จลูด วัดไม่เต็มข้อนะครับ โอ้ยังเสียดายเลย เรียกได้ว่า ใครช่างทำทางไว้ให้ผมเนี่ย ไม่บันเทิงก็บรรลัยแล้วครับหมายนี้ ไปกันเลย เงียบเฉยเลย อาจจะปลาหมอ ยังใหญ่ เอาแล้วครับเลนนี้ โยนดีมีลุ้นนะฮะ โอเค ปลาเหยื่อเขาค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห ผมมากัดไม่โดนครับ เห็นไหมผมมากัดไม่โดน โอกาสเขาอีกทีนึง โอ้โห กัดไม่โดนอีกแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย หมายเมื่อเช้านี่ก็ ตกกันอย่างเมามันกัดกันเยอะนะครับกัดเยอะมากกัดแต่ไม่อยู่วัดโง่ๆครับ โทษตัวเองเลยครับ ที่ประสบการณ์น้อยนะครับยังวัดปลาได้ไม่เข้าจังหวะ พลาดเยอะไปหน่อยครับแล้วก็คัน เวทแปดสิบหกนี่ในความรู้สึกตอนนี้ก็คือมัน ค่อนข้างที่จะกลายเป็นอ่อนสำหรับ หมายธรรมชาติที่มันรกๆแบบนี้แล้วนะครับ โอเคผมก็เจอ หลุมจุ๋มจิ๋มนะครับเล็กๆนะครับ ลงไปเซิร์งดูก่อนครับอันนี้น่าจะยากครับมหาชนจัดๆ ไปแล้วครับ อือหือ อือหือ ไอ้จ่อยครับ ก็หมายมหาชนก็ยังโดนนะครับไอ้จ่อยนะครับ ก็ฝาลั่น jerkbait ครับสีส้มนะครับ ยังทำงานได้ดีเสมอนะครับ กับฝาลั่น jerkbait สีส้มนะครับ แต่ช่อนไซส์นี้เบ็ด สี่โอ ก็ ไม่พลาดนะครับใครว่ากัดไม่ได้กัดได้นะครับผม โอเคครับนี่ก็กลับมาซ้ำหมายแรกนะครับหมายเมื่อเช้านะครับ ที่มีตัวกัด แต่ เอาไม่ได้นะครับเห็นว่าแอค ฝาลั่นอาจจะจำได้ครับ ลองตี Texas rig ดูบ้างครับ อะไรเงี้ยเปลี่ยนเหยื่อนะครับลองดูนะครับ ให้เป้ามันใหญ่ขึ้นเผื่อจะ คัดไซส์ปลาให้มันตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับ ก็เพลินๆนะครับเกมเล็กๆ ตัวค่อนข้างเยอะครับหมายนี้ แต่ไม่โต อาจจะมหาชนนะครับเลยโดนเบ็ดกันไปหมดแล้ว ไปแล้วครับ โอ้โห รู้มากอีกแล้วครับเข้าหญ้าครับ โอ้ย มุดหญ้าอีกแล้วครับ ฟองนี้ท่วมเลยครับ เข้าหญ้าก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ครับกัดเหยื่อตะขาดไปเลยนะครับตัวไม่ใช่น้อยเมื่อกี้ ไซส์แบบโอเคเลยอ่ะกัดแล้วพุ่งปู๊ดเลย ก็ต้องทำใจครับเราเล่น เกม finesse นะครับ กับปลาเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนไซส์ไหนบ้างอะแต่เป้าหมายเราก็ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไปแล้วครับ เข้าหญ้าครับ เข้ากอหญ้าโอ้โหตัวนี้ พาเข้าไปพันหญ้าครับ โอ้โห ปลายังอยู่นะครับ ไปเรียบร้อย เนี่ยครับปัญหาของ สายเล็กนะครับ คันอ่อน power ที่จะงัดปลาออกมามันไม่พอครับ อ้าวหลุดครับ แต่ปลาไม่อยู่แล้วครับ อ๋ออยู่ครับ โอ้โหเป็นไอ้จ่อยนะครับ ได้ตัวขึ้นมาเป็นไอ้จ่อยนะครับ ไอ้จอย กัด ปลายางคีเทคเข้าไปเต็มคำเลยครับ อันนี้ผมใส่ต้องปล่อยนะครับนะ อันนี้ เล็กเกินแกง โอ้ย ไอ้ลูกปลาครับ ไม่รู้ตัวอะไรไล่ลูกปลามาครับ ไม่รู้ว่าจะใช่โดป่ะครับ ถึงคลื่นนูนนะครับนี้ มีตัวนะครับ มีอาการนะครับ หลังกอหญ้า ชะโดครับ แน่นอน มีความรู้สึกว่าผมเจอชะโดนะครับ ผมจะวัดกันด้วย ช็อคสามสิบปอนด์ โอ้ย เล่นทีเผลอนะครับ อือหือ อือหือ วืด โอ้โหวัดไม่อยู่นะครับ พังแล้วครับ jerkbait ตัวเมื่อกี้ครับล่อเหยื่อพังไปแล้วครับ ใส่เหยื่อใหม่ ฝั่งนี้มั่ง เหยื่อเก่าครับว่า reuse นะครับ ยังใช้ได้อยู่ กลับด้านเอาครับ ตบชะโดเด็กครับผมว่าเมื่อกี้มีตัวแบบ สายไม่เด็กก็มีอยู่นะครับ เรียบโอ้โห ขาดีครับความสวยมาเยือนนะฮะ ติดเหยื่อมาน้อยมากแล้วก็ตัวเบ็ดตั้งใจมาตีปลาช่อนนะครับขาดเพราะชะโดไปก็หลายตัวแล้ว ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับที่จะเล่นกับมัน ขายครับขายขาย โห ไป ไปแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ว่าแล้วครับ ต้องเป็น ชะโดครับ เป็นไอ้ป๊อกนะครับ กัดฟ้าลั่นเข้าไปเต็มคำ พอดีผมเห็นนะครับ ว่ามันมีอาการอยู่ริมตลิ่งนะครับไล่ลูกปลาอยู่ ก็ส่ง ฝาลั่น jerkbait เนี่ยครับเข้าไปคุยกับมัน มันก็ตอบรับมาอย่างดีนะครับได้เป็น ไอ้ป๊อกไซส์น่ารักขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคครับวันนี้ สมควรแก่เวลาของผมแล้วครับ เวลาก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งครับพอดีจะมีธุระต่อนะครับ ก็สำหรับ episode สี่นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ภาพรวมของคลิปนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ หมายก็ค่อนข้างจะมหาชนอยู่นะครับไม่ได้รับอย่างที่ผมคิดไว้ มีบางจุดที่แปลกใจครับที่ เออมีปลาเหลือให้ผมต เฉยเลย แล้วก็เสียดายครับที่วันนี้ วัดวืดวัดว่าวครับ ไปค่อนข้างเยอะเลย ทั้งชะโดทั้งปลาช่อนนะครับ เสียดายครับ โอกาสหน้าจะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ฝาก เพื่อนๆน้าๆนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปของผม ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันครับผม เจอกัน